เปิ้ลไอริณจ่อฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดนำเงินทำบุญ กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีค่ะหลังดาราสาวสุดเซ็กซี่เปิ้ลไอริณออกมาแสดงความคิดเห็น และประกาศจุดยืนเรื่องการเคารพและกตัญญูต่อชาติ ในงานประกาศรางวัลใหญ่ของคนบันเทิงก่อนหน้านี้ แต่ไม่วายมีชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมาย ซึ่งดูท่าว่าจะมีบางคอมเมนต์ที่เข้ามาปั่นป่วน จนทำให้เปิ้ลไอริณปี๊ดเบาๆจ่อส่งทนายรวบรวมหลักฐานเตรียมฟ้องเกรียนคีย์บอร์ด โดยเจ้าตัวได้มีการเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ว่า จงเล่นโซเชียลอย่างฉลาด อย่าเก่งกาจแต่บนหน้าจอ จะขอตกหน้าบัลลังก์แล้วไปนั่งเช็ดน้ำตาในเรือนจำจ้า วันนี้ทนายส่วนตัวเราได้รวบรวมรายชื่อจากเฟซนี้ และจาก 3 เว็บไซต์มี 14 บุคคล และที่เป็นอวตาร 17 คน แต่เราตามประวัติได้ค่ะ มีส่วนเข้าข่ายหมิ่นประมาททางทนายเตรียมส่งเอกสาร ฟ้องศาลพิจารณาต่อไป ใครสงสัยเข้าข่ายภายในวันพรุ่งนี้ เราจะพิจารณาเพิ่มให้เวลาลบซะ หากท่านยังมีเงินในบัญชีไม่พอ ข่าวก่อนมีคนหนึ่งมานั่งร้องไห้ลั่นศาลสุดท้ายศาลสั่งจ่าย 800,000 บาท คืนนี้ยังมีเวลา หรือไม่ลบแล้วตังค์ไม่พอจะกู้หนี้ยืมสินไว้ก่อนได้นะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ จะขอนำไปใช้ในการกุศลต่อไป ไว้รอหมายศาลแล้วเจอกันค่ะ โลกนี้ไม่มีอะไรฟรี เตรียมรับกรรมคือการสร้างเหตุแบบใดยอมได้รับผลของการกระทำแบบนั้นค่ะ